เปิดงานสุดยิ่งใหญ่กับงาน OTOP ขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันมหัศจรรย์ศรีวิชัย วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวิชวุทย์จินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานเปิดงาน โดยมีนายสาโรจน์ กาญจนพงศ์ นายสุทธิพงษ์คล้ายอุดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยนายกรองศักดิ์โอยสวัสดิ์ พัฒนาการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พัฒนาการจังหวัดกลุ่มภาคใต้ตอนบน หัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์การบริหารส่วนจังหวัดหอการค้า ปปช องค์กรภาคีเครือข่าย และคณะกรรมการเครือข่าย OTOP จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นเกียรติร่วมพิธีเปิดงานในวันนี้ ซึ่งมีกิจกรรมบนเวทีอาทิเช่น การแสดงศิลปะวัฒนธรรมภาคใต้ พิธีเปิดประตูต้อนรับสู่งาน OTOP ขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันมหัศจรรย์ศรีวิชัย และแฟชั่นโชว์ผ้าไทยใส่ให้สนุก โดยมีแขกกิตติมศักดิ์ ตัวแทนจากเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานี นักธุรกิจชั้นนำ มิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี และอีกหลายท่าน ร่วมเดินแฟชั่นโชว์ผ้าไทยใส่ให้สนุก จากนั้นท่านประธานได้เดินเยี่ยมชมบูธ OTOP และทักทายให้กำลังใจกับผู้ประกอบการที่จัดแสดงและจำหน่ายสินค้าภายในงาน โดยงานจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี